ใช่ไหม
โอ้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาฮอดแล้ว
มันเข้าห้องนอนไม่ได้ไง
ผู้ใหญ่บ้านหมู่
อันนี้ห้องส่วนตัวแบบไม่อยากมาเจอใครก็แช่น้ำกินได้
20นะฮะ เรียนเชิญนะ
จะสิละนอนจะสิไปได้ออกจากห้อง
ว่าเสี่ยวชุดขั้วเอาไปในห้องน้ำท่วมอยู่ยาไม่หมองไป
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มอบของขวัญเป็น อิหยังอะอ๋อตู้เย็น
นี่นะครับผมก็แสดงความยินดีกับบ้านหลังใหม่ของน้องอุ๋งอิ๋งด้วยนะครับผมเก่งมาก คนอย่างมาเก่งค่ะเก่งแน่แท้ เก่งมอ <laughs> นี่นะครับก็ ช่อดอกไม้ก็ไม่รู้ว่ามัน ช่อดอกไม้มันกระเน่าไปนานแล้วพี่น้องเนาะสำหรับข่อยกะ กระเช่ากันคือสิเต็มบ้านแล้วสินะ ห้องตรงมาก็คือไผ่แน่เขาก็เป็นมินิตู้เย็นพกพาแต่ขึ้นรถไม่ได้นะครับมันใหญ่ โอเคครับผมครับดีใจด้วยกับทางครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะฮะแต่จะรับแขกเยอะเนาะ เออปล่อยเล่าหนังซะมาเรื่องเจอกัน แต่นอนไป เสียงไม่มีแล้ววันนี้พักผ่อนไม่เพียงพอ เมื่อเป็นว่าอากาศเปลี่ยนแปลง
เป็นจะที่อากาศ
เข้าดาวแบบว่า FC ทั้งไก่กับมาหลายบอล ทางไก่ก็มาเยอะมากางเต็นท์เพียบเลยเหมือนงานอันนั้นเลยบิ๊กบอลเทนเขาใหญ่เลยบรรยากาศดีมากนะครับผมสวัสดีนะครับ เดี๋ยวเพิ่งก่อนไหนปุ๊บ จะมาเด้อ โอเคครับผมนั่งให้พักผ่อน ถ่ายรูปเห็นเนี่ยลืมถ่ายรูปก่อนนี้ มาเอาค่ะ เอาถ่ายรูปเอา
เย็นใหญ่ก็คน
เดี๋ยวให้คน
หนักอยู่ตัว เห็นว่าน้อยๆแต่มันหนักอยู่เด้เป็นตู้เย็นเนาะ ตู้เย็นมือถือดิ
การ
ข่าวด่วนครับทุกคน
เดี๋ยวเพิ่งอะไร ตาก็ยุ่งสิ ไปบ้านซึ่งกล้องไหนเอาพัน ที่งานแม่ครัว เบื้องหลังความอร่อย เบื้องหลังความเสี่ยงพี่น้อง
อู้จักรได้ไปไหนได้บัดนี้
อร่อยมากแม่อาหารแม่แซ่บมาก
<laughs> สวัสดีครับ เออ
มีเสียง ไม่รู้เรื่องเลย เตรียมตัวก่อน เดี๋ยวขออนุญาตไปเตรียมตัวก่อนนะคะ มาชั่วโมงหนึ่งแล้ว คลิปหนึ่งยังไม่ได้ลงเลย
พยาข้ามผ่าน
เน็ตมันบ่ไปแหม โย่
ไปโมดุล สมมติว่าอันนี้ไปศึกษาก่อนก็ได้แต่
ช่างแลดูวุ่นวายและวายวุ่นมากเลยนะฮะ ห่านเสีย
เอาเหลืองตัวหนึ่งไอ้ผู้เจ้าเห็นไปตั้งแต่กี้ข่อยคืออยู่ลี
ขานี่
ซูมือนี่คือหยังซูมือนี่คืออยู่หยัง
นี่อีกผู้นึงอยากทายน้ำนี่เห็นโลกแดด
สวัสดีครับ
รอประตู
ดีค่ะ ว่าจะไหนก็
ขอบคุณครับ
รอประตูจริง
ตัวจริงรอบก็ตัวจริง
คือคักขนาดพี่น้อง แดดลมลมตกอากาศดี ลมวีวี แดดลมลมตก
ใครไม่ขึ้นนะครับผมเดี๋ยวจะพาเดินซ้อนท้ายไปนะครับผม
ยูทูบเบอร์ก็หลาย FC ก็หลาย ได้ยังครับ
บอกให้รปภเขาหรือเปล่ารปภ
จะเอาวัวกลับไหมนี่
ฮะ
เอาวัวกลับไหม
โอ้ยอยากได้ผมมีอยู่ผมมีสองใบ
ไม่
สองใบเสร็จเดี๋ยวผมไปซื้อหน้างานอีก
อ๋อถ้าได้วัวผมขอนะ
ไม่ให้
ผมจะเอาไปซอยจุ
ไม่ว้ายซอยจุเต็มหลังบ้านเลย
เอาให้ผมขาหนึ่งก็ได้
บอ
ผมเอาขาเดียวพอ
บอมันหมดไปหลายขาแล้ว <laughs> เพราะว่ามนุษย์ไอ้ นุ่นขาหนึ่งนุ่นขาหนึ่งหมดแล้ว
ขอขาเดียวพอ
ตอนนี้คณะก็นะครับพร้อมแล้วก็จะเดินทางไปสู่วัดหนองคูนะครับ พักผ่อนตามอัธยาศัยนะครับ
ตอนนี้น้องก็กำลังจะเดินทางนะครับกำลังเปลี่ยนชุดนะฮะจะเดินทางไปที่วัดบ้านหนองคูนะฮะ
นอกจากวัดบ้านหนองคูวันนี้มีพระแล้วก็มีไฟมีซุ้มนะมีมุมให้
ก็
เช็คอินนะครับ ไปก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับ ประดับประดาไฟยิ่งใหญ่อลังการนะวันนี้ท่านก็จะได้พบกับวัดกัมพู
มีรางวัลหางบัตรด้วยนะครับผู้ใดที่ซื้อ บัตรกับมีรางวัลหางบัตรนำเด้อนะฮะ เดี๋ยวรอดูในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ซะก่อนนะฮะ
แล้วก็ไม่พลาดนะฮะทีมงานที่จะตื่นแต่นะฮะนำโดย